โดนแล้วครับท่านผู้ชมโดนแล้วครับ โดนแล้วครับมาแล้วครับ นี่นะครับท่านผู้ชมกบส่าย Gonot กบส่าย Gonot แตกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชม เต็มเต็มเงี้ยงนะครับท่านผู้ชมโอ้ gripper gripper อยู่ไหนเอา gripper ขี้ปลาอยู่นะครับ กบส่าย Gonot นะครับท่านผู้ชม เห็นกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ Gonot frog นะครับ Gonot frog กบส่าย Gonot นะครับโอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิดนึงครับ
Oh my god, I think I'm dying. Oh my god, I think I'm dying.